สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร 087 992 9993
ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 เวลา 16 นาฬิกา ที่สนามกีฬาเทศบาลนครอุดรธานี นายตระกูล มณีกานนท์ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุดรธานี ร่วมกับผู้บริหารโรงเรียนทั้ง 8 โรงเรียนในเขตเทศบาลนครอุดรธานี ทำการแถลงข่าวจัดการแข่งขันฟุตบอลหญิงไม่เกิน 18 ปี ครั้งที่ 1 ชิงถ้วยเกียรติยศนายกเทศมนตรีนครอุดรธานี โดยในการแข่งขันครั้งนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 20 ธันวาคม โดยมีโรงเรียนที่ส่งนักกีฬาฟุตบอลหญิงอายุไม่เกิน 18 ปีประกอบด้วย โรงเรียนสตรีราชินูทิศ โรงเรียนเซนต์แมรี่ โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคาร โรงเรียนบ้านหมากแข้ง โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์วิทยา โรงเรียนอุดรพัฒนาการ โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล และโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครอุดรธานี สำหรับวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมเยาวชนผู้มีความสามารถด้านกีฬาฟุตบอลและให้โอกาสเข้าร่วมการแข่งขันในระดับต่างๆ พร้อมกับพัฒนากีฬาสู่ความเป็นเลิศ และสามารถพัฒนาทักษะความสามารถในเชิงกีฬา อันจะเป็นประโยชน์ต่อโอกาสทางการศึกษาหรือสามารถประกอบอาชีพในอนาคตได้ รวมไปถึงส่งเสริมความรักสามัคคีในหมู่เยาวชนจังหวัดอุดรธานี โดยทีมชนะเลิศได้รับเงินรางวัล 30,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศนายกเทศมนตรีนครอุดรธานี ทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้เงินรางวัล 20,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศนายกเทศมนตรีนครอุดรธานี และรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศจากนายกเทศมนตรีนครอุดรธานี รองชนะเลิศอันดับ 3 ได้เงินรางวัล 5,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศจากนายกเทศมนตรีนครอุดรธานี นอกจากนี้นายสุรพลแจ่มวุฒิปรีชา รองนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีได้มอบเงินสนับสนุนให้กับโรงเรียน โรงเรียนละ 10,000 บาท ทั้ง 8 โรงเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร 087 992 9993
ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว